สนับสนุนโดย น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีวันฉัตรมงคลค่ะและต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทันข่าวเวลา สิบนาฬิกากับการชนิการสุพิทยาพรกันสักครู่นะคะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ายืนยันไม่มีคำสั่งย้ายครูไทยพุทธออกจากพื้นที่ชายแดนภาคใต้ชี้เป็นข่าวบิดเบือนสร้างความสับสนในพื้นที่ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าชี้แจงกรณีมีการเผยแพร่ข้อความบนสื่อสังคมออนไลน์ว่าผู้บัญชาการทหารบกมีคำสั่งย้ายครูไทยพุทธออกจากพื้นที่ชายแดนภาคใต้ในบางจุดเพื่อรักษาครูไทยพุทธนั้นข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริงเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงโดยพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่สี่ในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าออกมายืนยันอย่างชัดเจนว่าไม่มีคำสั่งหรือแนวทางใดในการโยกย้ายครูไทยพุทธออกจากพื้นที่ทั้งนี้กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าตระหนักถึงความปลอดภัยของบุคลากรทุกฝ่ายในพื้นที่และมีมาตรการดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดมาอย่างต่อเนื่องขอความร่วมมือจากประชาชนใช้วิจารณญาณในการรับและเผยแพร่ข้อความข้อมูลข่าวสารควรรับฟังข้อมูลจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องโดยตรงและหากพบเห็นบุคคลที่ต้องสงสัยหรือพฤติกรรมผิดปกติในพื้นที่สามารถแจ้งเบาะแสได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่สายตรงแม่ทัพภาคที่สี่โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม สอง เก้า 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 สายด่วนกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าโทร หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง หรือหน่วยงานเฉพาะกิจในพื้นที่ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวในรายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธารถึงการรับมือภัยพิบัติว่าหลังจากเกิดแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาทำให้ผู้ต้อง ทำให้ต้องมาทบทวนการรับมือการเตือนภัยรวมถึงการทำความเข้าใจและสร้างการรับรู้ให้ประชาชนถึงแนวปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุและสืบเนื่องจาก เอส เอ็ม เอส เตือนภัยที่แจ้งเตือนที่แจ้งเตือนล่าช้าทำให้ต้องเผชิญกับทำให้ต้องเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหารือและทบทวนการทำงานทั้งหมดสำหรับระบบเตือนภัย Cell Broadcast ที่ทำการทดสอบระบบครั้งแรกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาสามารถส่งข้อความกระจายไปข่าวละมากๆในเวลาอันสั้นแม้จะปิดเสียงแต่สัญญาณก็ยังคงดังซึ่งจะให้ระบบดังกล่าวดำเนินการได้ภายในต้นเดือนหรือกลางเดือนกรกฎาคมส่วนความคืบหน้าการตรวจสอบสาเหตุตึกสตงถล่มรับทราบกรมโยธาธิการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจำลองเหตุการณ์สถานการณ์ใช้เวลาประมาณ เก้าสิบ วัน นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังติดตามเรื่องคดีโดยใกล้ชิดซึ่งถ้ากระบวนการอนุมัติก่อสร้างผิดตั้งแต่อนุญาตก็ต้องถูกดำเนินคดีแล้ว ตำรวจไซเบอร์เตือนภัย sextortion หลอกจีบหลอกให้โชว์แล้วแบล็กเมล์ข่มขู่ให้โอนเงิน เริ่มต้นด้วยการพูดคุยทางไลน์อ่อนหวานเหมือนเชิงจีบ หรือสร้างความสนิทสนม เมื่อเหยื่อไว้ใจก็หลอกให้ส่งรูปถ่ายตัวเอง บางรายอาจถูกชวนให้พูดคุยเรื่องล่อแหลมหรือเชิงชู้สาว จากนั้นนำภาพไปตัดต่อหรือใช้ เอ ไอ สร้างภาพโป๊ปลอม ดูเหมือนเหยื่อมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมแล้วข่มขู่เรียกเงิน บางรายอ้างว่าจะส่งให้ครอบครัวเพื่อนหรือเผยแพร่ทางออนไลน์ส่วนวิธีการรับมืออย่าตกใจ หยุดติดต่อ และเก็บหลักฐานไว้ทันที ไม่โอนเงินโดยเด็ดขาด แจ้งความกับตำรวจในพื้นที่ หรือแจ้งความออนไลน์ ย้ำ อย่าส่งภาพถ่ายส่วนตัวให้คนแปลกหน้าบนแชท แม้จะดูน่าเชื่อถือหรือพูดจาดีแค่ไหน อย่าเปิดกล้องในลักษณะส่วนตัวกับคนแปลกหน้าเด็ดขาด ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวในโซเชียล และไม่เปิดเผยข้อมูลตนเองง่ายๆ
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
อื้อหือ ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
กลับมาพบกับการชนนิการอีกครั้งในทันข่าวเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ติดตามททบห้า กฎหมายเลขห้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ